มงคล 3 ประการที่จะทำให้ชีวิตคุณนะคะ เบ่งบานได้ทันทีค่ะ อันแรกนะคะ คือการที่คุณทำในสิ่งที่คุณรักค่ะ คุณเคยได้ยินไหมคะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วชีวิตเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คุณจะมีความสุข คุณจะกระดีกระดา เหมือนอย่างเวลาคุณเนยอะได้ออกมาสอนได้ออกมาไลฟ์อะมันมีความสุขอะมันไม่ได้มาแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันเหมือนมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่มันคือการทำในสิ่งที่รัก ถ้าคุณไม่ได้รักเขาอย่างจริงจัง คุณไม่ต้องดันทุลังทำสิ่งนั้นเลยค่ะ เพราะสิ่งนั้นมันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จเล็กน้อย ซึ่งความจริงแล้วตัวคุณน่ะสำเร็จได้มากกว่านั้น ข้อที่ 2 ค่ะ เมื่อความฝันของคุณรุนแรง มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มันจะเกิดการลงมือทำมันจะเกิดการแบบอยากจะทำนู่นมีไอเดียมากมาย อันนี้ค่ะคือ action หรือการลงมือทำค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ คุณจะมีสิ่งที่เรียกว่าโฟกัสค่ะ คือการจดจ่ออยู่กับเป้าหมายของตัวเองอยู่กับลูกของตัวเอง ไม่พาตัวเองหลงทิศหลงทาง ไม่พาตัวเองเฉขวาเฉซ้าย คุณจะอยู่ในเส้นทางความสำเร็จของตัวเองค่ะ และนี่คือบัญญัติ 3 ประการที่ทำให้ชีวิตคุณเบ่งบานในทันที ใครที่มีครบทั้ง 3 ข้อพิมพ์คำว่าฉันนี่ไง